นายอนุทิน ชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เปิดการประชุมหัวหน้าตำรวจอาเซียนครั้งที่ สี่สิบสาม ที่กรุงเทพมหานคร ภายใต้หัวข้อร่วมมือปฏิบัติการปราบปรามการหลอกลวงขัดขวางการฉ้อโกงและปกป้องประชาชน ซึ่งการประชุมครั้งนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สาม ถึง เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรร่วมเปิดงานพร้อมผู้นำตำรวจจากประเทศสมาชิกอาเซียนทั้ง สิบ ชาติ เพื่อหารือแนวทางต่อสู้กับอาชญากรรมข้ามชาติ โดยเฉพาะอาชญากรรมทางไซเบอร์ การค้ามนุษย์ และการฉ้อโกงออนไลน์ ซึ่งกำลังส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและความปลอดภัยของประชาชนทั่วภูมิภาค นายอนุทินกล่าวว่ารัฐบาลไทยให้ความสำคัญกับปัญหาอาชญากรรม เทคโนโลยีในฐานะวาระแห่งชาติและขอให้ประชาชนมั่นใจว่ารัฐบาลไม่ได้เพิกเฉย เพราะปัญหานี้ไม่เพียงทำลายทรัพย์สินของประชาชน แต่ยังสั่นคลอนเศรษฐกิจโดยรวม การแก้ไขจึงต้องอาศัยความร่วมมือระหว่างประเทศในภูมิภาค เพื่อให้การปราบปรามเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ขณะที่พลตำรวจโทจิรภพภูริเดชในการประชุมครั้งนี้มีการหารือทั้งในระดับผู้บริหารและแบบทวิภาคีกับประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะประเทศกัมพูชาเมียนมาและลาว ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ทั่วโลกจับตามองในฐานะแหล่งกิจกรรมของแก๊งสแกมเมอร์และอาชญากรไซเบอร์ ซึ่งเบื้องต้นไทยเสนอแนวคิดส่งตำรวจไทยไปร่วมสังเกตการณ์ในสามประเทศดังกล่าว เพื่อประสานข้อมูลและร่วมติดตามการปฏิบัติ ไม่ใช่เพื่อเข้าจับกุมโดยตรง แต่เป็นการส่งต่อข้อมูลให้ประเทศเจ้าของพื้นที่ดำเนินการ ทั้งนี้จะอาศัยแรงกดดันจากสังคมโลก เพื่อให้การแก้ไขปัญหาดำเนินไปอย่างจริงจังประเทศไทยไม่ได้เป็นฐานใหญ่ของแก๊งสแกมเมอร์ แต่อาจมีการลักลอบจากกลุ่มต่างชาติที่เข้ามาตั้งเครือข่าย ซึ่งตำรวจไทยได้ดำเนินการกวาดล้างอย่างต่อเนื่องแล้ว การประชุมหัวหน้าตำรวจอาเซียนครั้งนี้จึงถือเป็นก้าวสำคัญของความร่วมมือระดับภูมิภาค เพื่อสร้างเกราะป้องกันภัยไซเบอร์ และยืนยันว่าประเทศไทยพร้อมเดินหน้าอย่างเต็มที่ในการปกป้องประชาชนจากภัยอาชญากรรมไซเบอร์และออนไลน์
รัฐบาลไทยนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ที่จะต้อง ป้องกันปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเรื่องสแคมเรื่อง การค้ามนุษย์เนี่ยเรา ไม่ได้ทำอยู่ฝ่ายเดียวไม่ได้ทำอยู่ประเทศเดียว เราร่วมกันหาความร่วมมือนะครับแล้วก็การปฏิบัติ นะครับด้วยกันกับประเทศ ในภูมิภาคนี้ตลอดจนประเทศที่ มีเทคโนโลยีมีปัญหาได้รับผลกระทบกับอาชญากรรมประเภทนี้เพราะฉะนั้นก็ขอให้มั่นใจนะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ตอนที่ท่านขึ้นไป รายงานแล้วก็กล่าวเปิด การประชุมเนี่ยท่านก็ได้มุ่งเน้นในประเด็นนี้มาก็ขอ ยืนยันว่าพวกเราก็จะ จะจะทำหน้าที่เช่นนี้ด้วยความ เด็ดขาดแล้วก็เข้มงวดครับ